สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ RiLyn ในเซิร์ฟเวอร์หกสามสี่นะครับ วันนี้ก็ประมาณที่ ยี่สิบเก้า นะครับ หลังเซิร์ฟเวอร์หกสามสี่ เปิดนะครับ วันนี้ก็ได้ทำมีมีคอนเทนต์ที่เปิดแล้วนะครับ ก็คือคอนเทนต์ตัวของกลยุทธ์นะครับ ที่เพิ่งมานะตอนเวลเจ็ดสิบห้านะครับ วันนี้ก็เพิ่งเวลเจ็ดสิบห้าเลยนะ ก็เปิดนะ ก็พลังก็น่าจะขึ้นเยอะนะครับสำหรับกลยุทธ์นะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากลยุทธ์เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ก็ ก่อนจะไปดูคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ไปปุ่มสมัคร member นะ ยี่สิบ บาทนะครับ เพื่อลุ้นรับของรางวัลในช่องนะครับเออในทุกๆเดือนนะ ไม่ว่าจะเป็นพาร์ทคิงหรือว่าจะเป็นคูปองนะครับ มูลค่า สามร้อยห้าสิบ บาทนะ ก็ประมาณ เจ็ดสิบ ปองนะครับ ก็ลองสมัครกันได้นะครับ แล้วก็มีประชากรอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ยังไม่ได้กดเอ่อ Subscribe ช่องหรือว่าตัวติดตามนะครับ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ ฝากฝากฝากไว้ด้วยนะ มา เรามาอัปเดตพลังกันก่อนดีกว่า พลังตอนนี้นะครับ สี่ล้านสองนะครับ ยังไม่ได้ใส่กลยุทธ์อะไรเพิ่มนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สี่ล้านสองนะ อันดับที่สองนะครับ คุณบากินะครับ สามล้านสองแล้วนะครับ อันดับที่สามครับ ปาทูแมวสามสี่นะครับ สองล้านแปดนะ พันด่านนะครับ อยู่อันดับที่หนึ่งนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบนะ เพราะว่าเราเวลเจ็ดสิบห้านะ เออ ตัวละครสุดแกร่งนะครับ ก็เป็นซีฟู้ดนะครับ พลังหนึ่งล้าน หนึ่งล้านหกแสนนะครับก็ค่อนข้างโดดเลยนะ แต่ว่ายังเหลืออีกแผ่นหนึ่งที่ยังไม่ใส่ก็น่าจะเพิ่มอีกประมาณ สามหมื่น น่าจะไปจบที่ประมาณแบบ เอ่อ อัพนู่นอัพนี่น่าจะเป็นประมาณล้านเจ็ดนะครับ ประมาณนั้นนะ กิลนะครับ อยู่อันดับที่หนึ่งนะครับ กิลรีเบิร์ดนะ พลัง สี่สิบแปด ล้านนะครับ ก็มีกิลอัศวินนะที่ขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงและมีกิลอัศวินกับกิลเอ่ออีเทอร์นอลนะครับ ก็ ใกล้ๆเราแหละ เออ มา เรามาดูซิว่าเวลเจ็ดสิบห้าเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ก็เวลเจ็ดสิบห้านะครับ มันจะมีตัวกลยุทธ์กลยุทธ์เปิดนะครับ กลยุทธ์เนี่ยค่อนข้างเป็นจุดที่ว่าเพิ่มพลังได้เยอะมาก ลองจาก rune นะครับ rune เนี่ยก็เพิ่มเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ว่า rune เนี่ยมันจะเพิ่ม ได้ต่อเมื่อเราปลดพลังนะ แต่กลยุทธ์นี่เราได้อะไรมาก็คือได้ใช้หมดนะครับ มา กลยุทธ์เนี่ยผมขอรับก่อน ผมเพิ่งเล่นตัว คอนเทนต์ไอ้นี่มา คอนเทนต์ เอ่อผ่านแต่หอมานะ ก็เลยจะได้ตัวกลยุทธ์มาบ้างนะครับ อ่ะ เราเดี๋ยวเดี๋ยวขอรับก่อนแป๊บหนึ่ง โบ๊ะเอาไป โบ๊ะ อ่ะ ดึบ ดึบ ลงมือนะ อันนี้ก็ อันนี้ดีมากนะครับ กลยุทธ์นี้นะ ตึบตึบ อ่ะ กดเข้าไป แล้วก็ ขอเปิดกล่องแป๊บนึง ผมเพิ่งผ่านด่านมาได้นะ ก็ มากล่องสุ่มกลยุทธ์เสียหายนะครับ ก็เป็นต่อสู้กับเทคนิคนะ ไม่ได้ใช้นะ ขอดูแป๊บนึงว่ามีอะไรเพิ่มหรือเปล่านะ สำหรับกล่องกลยุทธ์ แล้วก็เดี๋ยวนะ ผมน่าจะสุ่มตัวกลยุทธ์นะครับ เดี๋ยวรอ rate up มานะ เดี๋ยวค่อยสุ่มนะ น่าจะประมาณนี้ ไม่น่ามีอะไรละ ไปใส่ก่อน ไปใส่ก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ ดูสิเราเราเราได้อะไรเออถ้าเกิดทำแต้มถึงนะครับมันจะได้กรอบนะของผมก็ได้กรอบแล้วสองอันนะกี่อันนะสองนะ สองอันนะอีกอันนึงต้องแบบต้องแต้มพันห้าร้อยขึ้นไปนะของผมแต้มแค่เจ็ดร้อยสี่สิบเองนะ มา เราลองใส่ดูซิว่าเราใส่อะไรได้บ้างนะครับก็ ดูที่ฮีโร่ก่อนเลยใส่ได้หนึ่ง สอง อุ้ยพลังบวกอีกสองหมื่นเนี่ย สามนะครับแล้วก็ สี่ไหมอ่ะหมดแล้ว ใส่ใส่อะไรไปก็ได้นะอันนี้เดี๋ยวค่อย วิสานนะครับใส่เป็นหนึ่ง เอ่อสอง มีสามไหม ยังไม่มีนะ สาม สี่ มีไหม วางแล้ว อ่าห้าขาดอีกอันหนึ่งนะเดี๋ยวค่อยไปสุ่มนะครับอันนี้ทีหลังนะมันไม่จำเป็นเท่าไหร่ที่จะต้องที่เราต้องต้องรีบจุดจุดนี้นะครับ อ่าอันนี้เป็นอาวุธอาวุธอาวุธมีไหม คือเล่นมามันก็ค่อนข้างได้น้อยนะเพราะว่าผมผ่านด่านไม่เยอะนะครับมันติดนะ ค่อนข้างยากบอกเลยว่า ยากมากนะช่วงต้นต้นเกมนะครับ พวกมันในด่านมันตีแรงมากนะ สอง สามก็อาจจะใส่ไม่ครบนะอาจจะใส่แบบขาดๆไปบ้างนะก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่ะแต่มัดครบพอดีนะ พลังบวกมาหนึ่งแสนนะครับ <gasps> บวกมาโคตรเยอะ แต่เทคนิคเนี่ยไม่ครบแน่ๆ ขาดเยอะเลย เฮ้ยขาดไม่เยอะนี่หว่าขาดอันเดียว ค่อยว่ากัน พลัง ดึบ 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 เอ้ยพลังครบว่ะดึบโอ้โหสองหมื่นสาม ก็แล้วก็เดี๋ยวมาใส่เฟรมนะใส่กรอบกันต่อเดี๋ยวจะใส่ไปที่ปีศาจแล้วกันนะครับเพราะว่าเราจะเน้นไปที่ปีศาจนะ เฟรมหนึ่ง บวกมาอีกห้าหมื่น บวกมาอีกหกหมื่นเก้า บวกมาอีก อือหือสี่หมื่นหนึ่งแล้วก็บวกมาอีกโอ้โหสองหมื่น บวกโคตรเยอะ เยอะจริงอะไรจริงแต่ปีศาจนี่เราขาดหนึ่งนะเสียดายนะเราไปเปิดเล่นๆได้ไหม เราเปิดเล่นๆได้ไหมมันมีให้แลกไหม ปีศาจ ต้องสุ่มก่อนด้วย ต้องกดเล่นดิดิ ดิบ ไม่มา แต่สีม่วงนี่เยอะมากเลย ไม่มาว่ะ จบเลยอันนี้ แต่พลังเราครบนะ โอ้โหจบเลย ไม่เป็นไร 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 ใส่แค่นี้ก็ได้ เราเราเราใส่แค่นี้ก็ได้ อืม ไม่ครบจริงๆเลย โอเค ก็พลังขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับตัวทะเลนะ ตอนแรกทะเลเท่าไหร่นะหนึ่งล้านหกเท่าไหร่นะ ตอนนี้หนึ่งล้านเจ็ดเก้าหมื่นนะครับ ขึ้นมาเยอะมากนะสำหรับตัวกลยุทธ์นะ อันนี้คือยังใส่ไม่สุดนะครับ ก็ พลังขึ้นมาประมาณนี้ ผมว่าพลังขึ้นมาเยอะมากนะสำหรับกลยุทธ์นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปลอง test damage ดูซิว่า มันแรงขนาดไหนนะครับ ทะเลตอนตอนนี้นะครับ แล้วเราได้มาอีก เฮ้ย เราได้มาอีกไงประเด็นอะ โอ้ยอ้าวเป็นเทคนิค โอ้โห ไม่อยากได้เทคนิคเลย อยากได้เป็นปีศาจอะไรเงี้ย เทคนิค เทคนิคเราครบแล้วไหม ไม่สิ ใส่กรอบไปนะ โบมไปอีก อือหือห้าหมื่นห้า ไป ลุยเลยทะเล test ดู ทะเลเราต่อยเท่าไหร่นะ ทะเลแล้วเขาจะใส่เป็นทีมนี้นะครับ เดี๋ยวใส่เป็น เออ buff speed ขึ้นมานะ ของโซนิกแล้วกันนะครับ อ่า ลอง test กับ test กับ test กับปะทูแมวสามสี่แล้วกันนะครับ ขอดีคุณบันนี่ไอแล้วกันนะ อันนี้ก็คนในช่องแชทนะครับ ลุยเลย มา ต่อยเท่าไหร่ อุ้ย รอดไหมวะ บับ โอ้โห ยังยังติด โอ้โห ไม่รอดว่ะ ติดโล่มาตา <laughs> แรงจัด โอ้ ไม่น่ารอดนะนี่ มา ต่อยเข้าไป หมัดแรก บุ้ม โอ้โห สองร้อยล้าน แต่นี้ไม่น่ารอดนะครับ ต้องใส่ทีมเต็มมากกว่านี้นะ เดี๋ยวขอ เดี๋ยวขออนุญาตใส่คิงก่อนเลย ไม่ไหวนะ อันนี้คือโดนเซิงนะครับ คือทนไม่ไหวนะ อ่า ใส่คิงแทน เกลิวแล้วกันนะ แล้วก็มายืนอย่างนี้ เออ ดูซิว่าจะรอดหรือเปล่านะ เอาใหม่ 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 ขออนุญาตแก้ตัว แก้ตัว มาแก้ตัวก่อนเลย เรามี buff คิงนะครับ เอ้ย เรามีเลือด เลือด เลือดขาวนะ เลือดขาวแล้วก็มีที่หกหลอดนะครับ สำหรับตัวทะเลนะ ใครต่อยมาหมัดแรก บึ้ม โอ้โห ยังรอดอยู่ห้าหลอด ห้าหลอด ยังอยู่ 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 ยังไหวชิว ยังไหวชิว นี่ยังไหวชิว แล้วต่อยเข้าไปไงสวนไง หมัดนี้เท่าไหร่หมัดนี้บ้ามโอ้โหสองร้อยสี่สิบห้าล้าน บอกเลยว่าไม่รอดนะติดโล่มาตับไปเลยนะครับสำหรับเอ่อทะเลฝั่งนู้นนะ เราก็ติดโล่มาตัดไปแล้ว แต่ว่า อุ๊ยรอดไหมวะ รอดไหมทะเลรอดอยู่แล้วทะเลเราสวน ทะเลเราสวนไงเรามี Sonic buff speed ไงแล้วเราสวนไปหมัดแรกหมัดสองบ้ามสามสิบเก้าล้าน บอกเลยว่าไม่รอดนะครับสำหรับ <laughs> คุณบันนี่ไอนะ เราลองตีคนเพิ่มดีกว่าเอากิวเอาคนเลือกกันนะเอาคุณไอแล้วกันนะครับ ไปคุณไอขออนุญาตเลย ดูเลยแล้วกัน ทะเลนะครับ มาเปิดมาก่อนเลยแฟลชประกายแสงอ้าวโซนิกเราปั๊บก่อนไงเราเร็ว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 สุด เร็วเร็วเร็วสุด ต่อยมาหมัดแรกไล่อันติ ป้ามโอ้โหร้อยหกสิบเจ็ดล้าน แล้วฮิวไงฮิล ยินขึ้นมา แล้วยังอยู่ แฟลชขับปาดเข้ามานะจังหวะนี้ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บหางลูกไฟเราแล้วก็ไล่อันติ จากทะเลมานะ ต่อยมาบ้ามโอ้โหเจ็ดสิบหกล้านมียืนอยู่ทะเลยังเรายังยืนอยู่ แล้วก็ทะเลแล้วต่อยเข้าไปเท่าไหร่ มา อ๋อยังเขาต่อยมาก่อน อุ้ยยังยืนอยู่ทะเลแล้วต่อยเข้าไปห้า target เท่าไหร่ บัฟก็นำร้อยยี่สิบล้านโอ้โหติดโล่มาตะไปเลยนะ แล้วเรายังไม่ติดโล่ไงเรายังเป็นเลือดขาวอยู่ แล้วเราเป็นสอง target ไงแล้วก็ต่อยเข้าไป บ้ามอีกสองยี่สิบเจ็ดล้าน อือพอเป็นทะเลนี่คือแบบ damage บึ้มบั้มเลยนะ damage แบบบึ้มบั้มซาลาบั้มเฮ่ๆนะโอ้โหของดีจัด โอเคครับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะก็มาตัวมารีวิวตัวทะเลแล้วก็มารีวิวตัวกลยุทธ์นะครับว่ามันเป็นเป็นยังไงนะก็ โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ